ครับก็ คลิปนี้นะครับ จะเป็น คลิปสาธิตเกี่ยวกับ การสั่ง เขาเรียกว่าอะไร Output Enable นะครับสำหรับตัว Power Supply ตัว T2T นะครับผม ก็ ตัวนี้ที่ผมทำไว้นะครับ ก็จะสามารถ สั่ง Turn on Output นะครับ Output ในที่นี้ก็คือ ตัว output หลักนะครับ output หลักตัวนี้นะครับ ไม่ใช่ output ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันออกอยู่แล้วครับ ตัวนี้แค่ซ่อมเสร็จเสียบปลั๊กมันก็ออกเลยครับ 12 โวลต์ตัวนี้ แต่ว่า output ตัว main ตัวนี้ครับ มันจะไม่ออก มันต้องต่อกับเครื่องขุดนะครับผม ทีนี้นะครับ ไอตัวเนี้ยสามารถสั่งได้นะครับ สั่งให้ on ได้ ซึ่งผมทำเอาไว้ใช้เองนะครับ ทำไว้ใช้เอง ก็เดี๋ยวจะมา สาธิตให้เพื่อนๆดูนะครับว่า สามารถ สั่งงานได้ output ออกจริงหรือเปล่านะครับ เหมือนเดิมครับผม สูตรของผมก็จะ ใช้ตัว load and fill ก่อนเพื่อ save นะครับ เวลาเราจะ ทำการ turn on หรือ power up ตัว power supply นะครับ เปิดเสร็จนะครับ ชุดไฟ ไมโครจะทำงานนะครับ แสดงว่าระบบไฟเลี้ยงวงจรปกตินะครับ พอเราทำการ turn on เขาเรียกว่ายังไงดี เบื้องต้นนะครับ ก็ดูว่าไฟเลี้ยงระบบ ต่างๆทำงานไหม โดยสังเกตจาก LED ของบอร์ดไมโครนะครับ ทำงานกระพริบแสดงว่าไฟเข้าระบบแล้วทำงานแล้วนะครับ แล้วก็ทำการ ต่อตรง นะครับ ทีนี้ระบบมันจะทำงานนะครับ ไฟตัวนี้มาแน่นอนครับ ซึ่งไม่ต้องวัดเพราะว่าเพราะเราหมุนนะครับ ส่วนตัวนี้มันจะไม่ออกนะครับ ไม่ออก นะครับ ทีนี้ผมก็จะเปิด ไม่ออก มันจะไม่ออกนะครับ ผมก็จะเปิดนะครับ สังเกตหลอดไฟจะติด อันนี้สายผมน่าจะเสียบไม่แน่น นี่นะครับ output จะออก จริงๆตัวนี้มันจะสามารถสั่ง output ได้นะครับ ปรับแรงดันได้ ซึ่งผมยังทำไม่สมบูรณ์ แต่ว่ามันก็ เป็นแนวทางนะครับ ไฟออกไฟจ่าย หลอดน่าจะขีดหนึ่ง นะครับผม ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ